ยินดีต้อนรับวันนี้เราจะมารีวิวนะฮะตัวละครที่ข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็น EX แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะนั่นก็คือจินเบตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาจริงๆมันเข้ามา2ตัวเนาะแต่เราอะดันสุ่มได้จินเบแล้วตัวหนึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะอันนี้สุ่มนอกรอบนะฮะไม่ได้เอามาทำเป็นคลิปนะฮะแต่มีอยู่ในวิดีโอ short นะฮะคุณผู้ชมบอกอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะที่ตอนแรกอะคิดว่าตัวจินเบมันเป็น EX อะเพราะว่าเห็นแบบEX มันเข้ามา3ตัวต่อกันเลยบิ๊กมัมไคโดแล้วก็โซโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีนี่ก็ฝังจิตฝังใจนะแบบโอ๊ยทำไมฉันไม่ได้ EX เลยเอ้ยตัวนี้ EX เข้ามาเอ้ยเราสุ่มได้โอ๊ยตายแล้วได้ EX เฮ้อไม่ใช่มันไม่ใช่ EX มันเป็นตัวละครใหม่ธรรมดาธรรมดาแม่งเอ้ยนะฮะคือฝังใจสุดๆนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกูจะอวยยศตัวนี้ให้ที่สุดเลยให้มันไม่ลืม EX ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้นะอย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะฮะลิ้นพันกันฮัลโหล นะฮะคุณผู้ชมเราจะมารีวิวตัวนี้นะฮะนี่ นะฮะอะไรวะบุกถล่มโอนิงาชิมะนะฮะจินเบนี่คือร่างล่าสุดของจินเบที่เข้ามานะฮะซึ่งอย่างที่ว่านี่ก็นึกว่าเป็น EX แต่ความจริงไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือสุ่ม50เพชรแรกปุ๊บได้เลยเวอร์มากนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะ <laughs> ให้มันได้ง่ายๆบ้างเถอะนะฮะคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้นะฮะเป็นสาย defense นะฮะคุณผู้ชมสีน้ำเงินนั่นเองเรามาดูกันที่ skill ก่อนเลยแล้วกันนะ คลื่นหอกฝนโปรยนะฮะคุณผู้ชม skill นี้นะฮะพลังโจมตี53ต่อเนื่องสูงสุด9ครั้งนะฮะคุณผู้ชมพลังโจมตีลด 20% นาน 20 วินะฮะ cooldown เพียงแค่ 26 วินาทีเท่านั้นเองนะผู้มีพลัง <laughs> ผลวิเศษนะฮะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5% นั่นเองนะฮะ ส่วน skill ที่2นะฮะหมัดอสูรทลายกระเบื้องนะฮะคุณผู้ชม skill นี้นะลดความเสียหาย 70% นะพลังโจมตีนะฮะขั้นที่1ถึง4นะคุณผู้ชม215 มีผล knockback cooldown 41 วินาทีนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม skill นี้ต้องกดค้างนะฮะคุณผู้ชมเป็น skill แบบอึดถึกทนเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันอึดถึกทนยังไงนะฮะคุณผู้ชม ส่วน team boost นะฮะก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะฮะต่อมากันที่คุณสมบัติคุณพี่ยาวจังเลยแป๊บหนึ่งนะคุณสมบัติของตัวละครนะฮะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นะฮะแล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกติที่เสริมแกร่งตัวละครที่เข้าข่ายในเวลาที่กำหนดนะฮะยกเว้นสถานะไร้เทียมทานนะฮะเมื่อโจมตีศัตรูตัวละครประเภทผู้มีพลังผลวิเศษนั่นเองนะฮะพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 20 วิไม่แสดงผลซ้ำและย่นเวลา cooldown skill ที่2 5% เมื่อรับการโจมตีจากศัตรูประเภทผู้มีพลังผลวิเศษนะฮะหลังจาก เกิด skill 2นะฮะจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มไม่โดนซัดให้ปลิวนะฮะและแม้จะโดนการโจมตีถึงขั้น KO ก็จะทนต่อไปด้วยพลังชีวิตที่เหลือ1ในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเอง เรียกได้ว่าไม่มีวันตายนะฮะนี่แน่ skill อึดถึกทนนะฮะของ skill 2นะฮะคุณผู้ชม คุณสมบัติที่1นะฮะความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% นะฮะเมื่ออยู่ในเขตสมบัติของตัวเองนั่นเองนะฮะยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูไร้ผลนะฮะและไม่เสียการทรงตัวไม่โดน knockback เมื่อเกจสมบัติมากกว่า 80% ในเขตสมบัติของตัวเองนั่นเองนะฮะคุณสมบัติที่2นะฮะความเสียหายที่ได้รับลดลง 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill ที่2จะฟื้นฟู 50% ของความเสียหายที่ได้รับนะฮะสูงสุด 3,000 และเพิ่ม cooldown หลบหลีกของศัตรู 30% นะฮะ boost คุณสมบัติก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60% ของพลังชีวิตสูงสุด เหนื่อยต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าอีนี้ไม่สบายเท่าไหร่นะฮะเสียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะคุณผู้ชมโอเคก็อย่างที่ว่าคืออาจบอกเลยนะว่าตัวจินเบย์ทุกตัวที่มาทุกเวอร์ชั่นที่มีปรากฏอยู่ในเกมนี้นะฮะเป็นตัวที่เอาไว้รับมือกับผู้มีพลังผลวิเศษในเกมเนี้ย ได้ดีเกือบทุกตัวไม่ใช่เกือบทุกตัวก็ทุกตัวนั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมโอเคเรามากันที่โหมด private กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชม โอ้ my god ปลดล็อกที่แรงผู้เล่น6 <laughs> คุณพี่ คือฉันนะฮะยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ถึงเลเวล6นะสำหรับใครนะคุณผู้ชมที่ดูจนมาถึงตอนนี้แล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำช่องนี้กับอันอีนั่นเองนะคุณผู้ชมใกล้จะถึง 10,000 เรียกว่าใกล้จะถึงได้ไหม <laughs> ช่วยกัน sub นะคุณผู้ชมไป stage โองิงาชิมะนะฮะอุ้ยนี่มัน stage ของจินเบย์ <laughs> วัดซ่า ฝั่งศัตรูเฮ้ยฝั่งศัตรู มีโซโลฮะที่น่ากลัว นะฮะนอกนั้นเพราะนอกนั้นอะไม่ได้น่ากลัวหนึ่งเลยก็คือเป็นผู้มีพลังของผลพิเศษอย่างว่าจินเบชีเป็นอันนี้อยู่แล้วนะฮะผู้มีพลังโอ้ยดูมา <laughs> เดี๋ยวก่อนคุณคิงเดะเอามาขิงใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเถอะเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะจริงๆอาจอยากให้คุณผู้ชมจำ moment นี้ไว้นะฮะเพราะเป็น moment ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับช่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะได้ตัวละครใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ที่ผ่านมานี่ก็ไม่ได้เลยนะ EX ทั้งหลายเนี่ยเล่นมาได้ตัวละครที่ไม่ได้เป็น EX นะฮะก็ยังได้ก็ยังดีว่าขอบคุณครับ <laughs> สำหรับตัวละครตัวเนี้ยนะฮะอันบอกเลยว่าช่วงที่มีแค่คุณสมบัติที่1อย่างเดียวอ่ะเช่นตอนนี้ที่อันเล่นอ่ะเป็นตัวละครที่สำหรับอันนะมันดูไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่พอมีความรู้สึกว่าแบบถ้าสมมติเป็นคุณสมบัติที่2อ่ะคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าน้องเก่งมากเลยในการมี skill heal หรือฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกมันจะต้องถึกขึ้นมากๆแน่ๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นกด skill 2ครั้งจ้า ไป ไม่มีใครตีเลยเหรอไม่มีใครตีฉันก็โอเคเรียบร้อย ว้า คุณพี่ โซโลมันเลเวลเท่าไหร่กันเนี่ยโอ้ยโอ้โหตีเข้าแค่40น้ำตาจะไหล <laughs> แล้วดูบิ๊กมัมแม่ง <laughs> โคตร ป้อมเอาเฮ้ย auto กระโดดเหรอคุณพี่เกินไปมากนะ โรบิน โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยตีเข้าเอ้ยตีเอสเข้าเอา <laughs> เหมือนเอาจินเบมาแกงแป๊บนึงนะต้นคลิปเราพูดว่าอะไรนะคุณผู้ชม ดึงธงไปนะเพื่อนเราจะได้ไม่แพ้จะได้ไม่ถือว่าเอาจินเบมาแกงถึงแม้ว่าเราจะเล่นโรบินมากกว่าจินเบก็ตาม ได้ไหมเนี่ยเอ้ยทันไหมเนี่ยเอ้ยชนะเฉย งง เอาจินเบมาแกงจริงๆเดี๋ยวขอไปต่ออีกเกมหนึ่งนะคุณผู้ชมมาฮะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ลงเอยโดยการเล่น solo rank แม่งเอย solo rank มาขอโทษนะฮะเล่นโหมดโซโล่นะฮะโอเคนี่ความแรงนะคุณผู้ชมโอเคเรามาดู skill ที่1กันดีกว่านะฮะนี่จ้าเนี่ยคุณผู้ชมเป็น skill โจมตีต่อเนื่อง9ครั้งนะฮะซึ่งเป็นโจมตีที่ดีมากนะฮะคุณผู้ชมที่พูดจริงๆส่วน skill ที่2นะฮะนี่ต้องกดค้างนะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะเพิ่มสถานะอะไรไม่รู้ต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะทั้ง ย่นเวลา cooldown ทั้งโอ้โหเยอะแยะเกินไปมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะมี skill คล้ายๆอันนั้นด้วยอ่ะคุณผู้ชม โดฟามิงโก้ที่เราเวลาเราโจมตีแล้วอ่ะมันจะย่นเวลาคูเห็นไหม cooldown 2 skill 2คือไวเวอร์ไวเกินปุยมากนะ เนี่ยเห็นปะ เกินไปนะ เนี่ยโหเล่นอย่างงี้ปุ๊บ แหลมเลยคุณผู้ชม แล้วแบบ skill 1 skill 2ของจินเบย์อะ knockback แบบโอ้โหขั้นสุดอะคุณผู้ชมจริงๆโอเคนะฮะไป นี่เดี๋ยวเราจะใช้ skill 1ให้ดูนะคุณผู้ชมมันโจมตีต่อเนื่องแบบสุดๆเห็นไหมคุณผู้ชมดูใน map ดูใน map เนี่ยโคตรเกิน มันตีแบบตีตึงจริง เอาจริงมันเก่งนะแทบแค่เมื่อตะกี้ <laughs> เลเวลตัวนี้มันน้อยเกินไปเท่านั้นเองนะฮะถ้าเลเวลสูงอย่างที่อ่านว่าถ้าสมมติเป็น คุณสมบัติที่2อ่ะถ้ามีคุณสมบัติที่2มาร่วมด้วยอ่ะตัวนี้น่าจะดูโหดมากๆเลยแต่เสียดายแม่ง rank ไม่ถึง <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเข้าใจไปด้วยกันแล้วกันฮะสำหรับตัวอ่านนะตัวนี้คิดว่าถ้าให้จัด rank ก็อยู่ใน rank เอาเป็นว่าไอ้เรื่องจัดลงจัด rank เนี่ยให้คนอื่นไปจัดแล้วกัน <laughs> กูไม่มีความรู้กูเรื่องลังเลนั่นแหละโอเคนะคุณผู้ชมแต่ในความคิดส่วนตัวของอันแล้วนะฮะอันคิดว่าตัวน้องเป็นตัวละครที่ก็เก่งในระดับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมแต่ข้อเสียของน้องก็คือไอ้ skill แบบ skill ต่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลด cooldown skill ที่2อ่ะสำหรับอันนะคือ คือเราเป็นผู้เล่นโดฟามิงโกมาก่อนนะคุณผู้ชมเลยรู้ว่าไอ้ skill เนี้ยมันดีก็ต่อเมื่อเราโจมตีไกลๆ <laughs> โจมตีใกล้ๆถ้าสมมติโดน skill ศัตรูหนักๆเข้ามันก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ก็อย่าลืมนะว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในการลดสถานะผิดปกติจากฝั่งศัตรูนะฮะคุณผู้ชม นั่นแปลว่ามันจะทำให้เราอะโจมตีแบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นแต่ต่อเนื่องมากขนาดไหนนั้น เป็นหน้าที่ของช่องอื่น <laughs> ไม่ใช่ช่องนี้ ช่องนี้รู้แค่นี้แหละนะคุณผู้ชมเอาว่าเอาไปลงแรงก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมโอ๊ยกดผิดโอ้ my god เรียบร้อยนะฮะตีไปอีกนิดนึง กุนปุยมาก แต่ตรงนี้ถึกนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยนะฮะ จินเบนี่เอาจริงๆในเนื้อเรื่องนี้คือเขาอยู่บนกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วถูกไหมเป็นสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางไปแล้วเรียบร้อยนะฮะยินดีด้วยนะฮะน้องอ่ะอ่านชอบน้องเรียกว่าน้องได้ไหมเนี่ยดูแก่กว่าฉันยังไงก็ไม่รู้คือชีอ่ะชีอีกแล้วแม่งคือน้อนน่ะน้อนจินเบของเราเนี่ยคุณผู้ชมนะ สำหรับอ่านนะเป็นตัวละครตัวอ้วนที่น่ารักอ่ะมันไม่เหมือนแบบเหมือนเผ่ามังกรฟ้าที่มันดูน่าเกลียด <laughs> เป็นตัวละครที่แบบจ้ำม่ำแล้วน่ารักตะมูตะมีสุดๆไปเลยนะฮะ จริงๆแบบเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าออกแบบมาได้แบบ เฮ้ยเธอมีความน่ารักมีความ daddy มีความเท่ปนๆกันไป <laughs> พูดแล้วจะอวยเกินไปใช่ฉันอวยนะอวยให้ลืม EX ที่ไม่ได้ไปเลยนะแม่งเลย โอเคเรียบร้อยนะคุณผู้ชมโอเคนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชมด้วยความที่เลเวลตัวเนี้ยยังดูน้อยอยู่นะฮะ มันเลยทำให้อ่านรู้สึกว่า รีวิวได้ประมาณนี้แหละพอคร่าวๆนะฮะแต่ในความรู้สึกก็อย่างที่บอกว่ามันก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะฮะอาจจะมีอะไรที่มันขัดใจเราบ้างนะฮะอย่าลืมนะฮะอันนี้ความคิดเห็นของอ่านแต่เพียงผู้เดียวนะคุณผู้ชม ถ้าช่องอื่นอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมแล้วคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะฮะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย